ในการจัดมวยรอบการกุศลครั้งนี้พร้อมทีม แล้วก็หนังสือพิมพ์
จำนวนสิบคู่ โดยชื่อว่าศึกมวยไทยห่างไกลยาเสพติด และหนังสือพิมพ์นิวมหาชนฉบับแม่เมยโพสต์ โดยมีคุณธนกิจ กินนาคนะครับเป็นผู้สื่อข่าว ภูธร จาก ต่างๆ ในโอกาสก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบ คณะกิจกรรมพิเศษ มวย รอบการกุศลจัดซื้ออุปกรณ์วัสดุ ที่ใช้เกี่ยวกับการ กิจกรรมปราบปรามยาเสพติด การจำหน่ายบัตรนั้นจะใช้เจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกิจการพิเศษโดยเฉพาะ ออกจำหน่ายบัตรในพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดใกล้เคียง โดยบัตรใบนี้นะครับเป็นตัวอย่าง บัตรใบเดียว สองพัน บาท วี ไอ พี จำนวนห้าท่านนะครับต่อหนึ่งบัตร และท่าน มีโอกาสได้ทานอาหาร อาหารว่างและเครื่องดื่มกติกาเหมือนเดิมบัตรนี้ ใช้ได้ ในการ
ใจในงานด้วยขอกราบเชิญครับ
ท่านที่ปรึกษามนัสทวีนะครับ ซึ่งอยู่ที่แม่สอดแล้วก็เป็นเป็นท่าน
ส่วนมากเป็นโปรโมเตอร์มวยไทยไม่ได้จัดเท่าไหร่ครับผมเป็นโปรโมเตอร์มวยคาดเชือกโดยตรง ผมจะบินระหว่างย่างกุ้งมาเล ละไมเย แล้วก็สิงคโปร์มาเลเซีย นะครับ
ก็ยินดีที่คณะได้มาจัด มวยการกุศลในพื้นที่ แล้วก็เป็นการโปรโมทจับคู่มวยโดยป่าแจ้วนี่ผมก็ว่า ยินดีครับ คิดว่าการจัดมวยครั้งนี้ก็ คงจะได้รับการสนับสนุนจาก ชาวจังหวัดตากชาวแม่สอดและอำเภอใกล้เคียงนะครับขอบคุณครับ
ก็มาถึงแม่สอดมาได้ทางป่าแจ้วนะครับผู้มี ความรู้มีผลงานด้านมวย
เพราะ เฉพาะบัตรอะบัตรชมมวยอะมีกี่ราคากี่ชนิดครับ
อ๋อครับนั่นเป็นสีนี้นะครับ นะฮะหนึ่งพันบาทนะฮะหน้าบัตรเนี่ยจะเก็บไว้สองท่านไม่ต้องตกใจนะครับเข้าชมได้สามท่านแน่นอนส่วนด้านหลังบัตรเนี่ย จะมีรหัสของเจ้าที่จนท ที่ผมปั๊มเลขสีน้ำเงินไว้สองหลักเนี่ยเป็นเลขของเจ้าที่แต่ละคนที่ออกไปจำหน่ายบัตรสามารถที่จะตรวจสอบได้ชัดเจน นะครับกุศลที่จะช่วยเหลือโครงการตรงนี้นะครับเราจะมีรายชื่อ ใบตอบรับให้กับทางเจ้าที่ทีมขายเนี่ยในใดทั้งสิ้น ถ้าพี่สื่อมวลชนไปเจอที่ไหนหรือว่ามีเจ้าที่ของผม ก็เป็นพื้นที่ที่มีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดส่วนหนึ่ง
อืม
อ๋อใช่ใช่
ผมกราบสวัสดีครับในนามของทางชมรมผู้สื่อข่าวภูธรแห่งประเทศไทย นะครับได้มีกำหนดจัดมวยรอบการกุศลศึกมวยไทยห่างไกลยาเสพติด นะครับจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม นะฮะเวลาตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ท่านจะได้รับชมมวยทั้งหมด สิบ คู่ด้วยกัน นะครับก็ขอเชิญชวนชาวอำเภอแม่สอดชาวจังหวัดตากและก็จังหวัดใกล้เคียง นะครับที่อยากจะชมมวยหรือว่า ช่วยเหลือเป็นสาธารณกุศล เรียนเชิญ สำรองบัตรที่นั่งกับทางทีมงานขาย ที่ออกไปประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ต่างๆนะครับขอความเมตตาจากทุกท่านในเรื่องเกี่ยวกับ เพื่อประโยชน์สังคมบ้านเราจริงๆนะครับ ราคาบัตรเนี่ยจะมีอยู่สองราคาด้วยกันนะครับจะมีราคา หนึ่งพัน บาทจะเข้าชมได้สามท่านพร้อมอาหารเครื่องดื่มเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับราคา สองพัน บาทจะเข้าชมได้หกท่านพร้อมอาหารเครื่องดื่มเป็นบุฟเฟ่ต์เหมือนกัน ยังไงผิดพลาดประการใดทางทีมงานต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ขอขอแรงสนับสนุนกำลังใจจากชาวแม่สอดชาวจังหวัดตากและชาวจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับ กราบขอบคุณอย่างสูงครับ